อาการแย่แล้วล่ะ
อาการนี้คืออาการที่
มันจากกระเช้ามาแล้วอ่ะ ฉันเองฉันก็ไม่รู้ออกมาเก็บอัญชันนะนึกว่าผ้าเศษผ้าอะไรมันห้อย
จะรู้ไหมอ่ะ กินนกไงกินแล้วก็ ติดพุง
หลายตัวเลยที่ท่าเนี่ย
ก็นกพิราบมันอยู่ในนี่อะจ้ะ
เอาอย่างนั้นไป
ที่ยังงกเงกงกเงกอยู่เลย
อาการแย่
เอ้ยยัง
ยังอาการแย่
เหนื่อยเฉย
ซึมแล้ว
พังเลย
ให้บ่วงดึงเลย
ติดพุง
เอามาเก็บอัญชันนะอ๋ออยากให้เห็นไปเห็นมันมาเศษผ้ามันห้อย แล้วก็เดินผ่านไปผ่านมาอยู่อะ
นัด
ให้แรกควรกลางมันเนาะ
เฮ้ยเอานี้เขียนว่าเดี๋ยวต้องกินหยุดเดี๋ยวมันทัน
รับแจ้งจากลูกข่ายแจ้งงูติดอุบัติเหตุ เพิ่มเติมเปลี่ยนจำนวนแปด เป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ ติดตั้งแต่ช่วงเช้า
มันเป็นเหล็กงออยู่
รอดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหน
มือกดคอเลยนะ
มาทำกูเหี้ย
กลัว
เฮ้ย
กลัว
พันอยากว่า เอาพี่จับโชว์ดิจับหัวมันนะ
แบบเอานิ้วแหย่เข้าไปในปาก
อ๋อ แผ่นเดียวพองั้นนะ
มันติดแล้วนะก่อน
มีมีดมีนั่นไหม
มันครับพลาสติกนะ
ไม้เหรอ
มีถุงมือไหม
มีถุงมือไหมเอาถุงมือมาดีกว่าวะ
มือบนรถมีไหม
ใช้ได้นะ
หรือเอาผ้าก็ได้
เตย
กับผ้าหน่อย
ปัดแล้ว
ตัวใหญ่ใช่ไหมพี่
มันติดไอ้ตรงขอบดำๆมันนะ
มันกินนกเข้าไปนี่ไง
นี้ต้องตัวใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่ว่ะ
นก
น่าจะสองตัวนกอ่ะ
ตัวทั้งตัวนะ
ตัวไม่ใหญ่อะแล้วกินใหญ่ท้องใหญ่
ที่ดวงมันพุ่งขึ้นกล้องนะ
ตัวเราเหมือนจริงไอ้เหี้ย
กล้อง
ตีไป
อะไรอะ
มึงดูเนี่ยช่องท้องอ่ะ
นกพิราบไอ้เหี้ยตัวใหญ่
ไม่น่าตาย
ดูไอ้โก้ไม่แรงแรง